สวัสดีค่ะ พบกับ Phet All In นะคะ วันนี้น้ำเพชรจะมาเปิดดวงไพ่มหาเทพนะคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรกับเรา ขอเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งที่อยากจะรู้ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับคนที่เรานึกถึงคิดถึง ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง และก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆวันนี้ หรือว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่อสารนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไพ่ใต้สำรับออกภูเขาหิมาลัย เป็นพลังงานของการนิ่งเงียบ นิ่งเฉยนะคะ เรามาดูกันว่าใบที่1ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ตัวคุณออกไพ่พญามารนะคะ ตอนนี้เหมือนจะมีความคิดที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ เกี่ยวกับตัวเอง คุณกำลังจะต้องผจญกับศัตรูทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง จะว่าเหตุการณ์ในวันนี้กำลังมีมารเข้ามาผจญนะคะ มารก็อาจจะเกี่ยวกับความคิดด้วยก็ได้ อาจจะมีความคิดที่สับสนลังเลใจ ความคิดด้านมืดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ใบที่2เกี่ยวกับคนที่คุณนึกถึงคิดถึง คนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ยออกไพ่พระแม่อุมาปางกาลี เขามีความรักที่มั่นคงกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์นอย ขุ่นข้องหมองใจ สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไพ่นำหน้าเนี่ยมาด้วยในเรื่องของศัตรู คุณกำลังผจญกับศัตรูทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าเลิกติดต่อกับศัตรูเสียทีนะคะ เลิกติดต่อกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณ คนที่คิดทำร้ายคุณนะคะ เลิกติดต่อกับเขาเสียที ใบที่3เป็นไพ่อุปสรรค ออกไพ่วัว อุปสรรคเกี่ยวกับไพ่วัวเนี่ย เป็นพลังงาน ความรักความผูกพัน เป็นในเรื่องของการเดินทาง การเดินทางด้วยยานพาหนะไม่ว่าจะรถหรือเรือวันนี้นะคะ ไฟฟ้ารถไฟฟ้าเครื่องบินโปรดระวังอันตรายอย่างหนักนะคะ คือดวงวันนี้ดวงไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ มีในเรื่องของศัตรูทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือนให้ระมัดระวัง ให้เลิกติดต่อกับเขาเสียทีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการเดินทางมีเกณฑ์อุบัติเหตุ ก็ต้อง คิดจะไปไหนมาไหนก็ต้องตรวจเช็คสภาพรถเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ เราดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าดูให้เป็นทุกข์ เป็นสารจากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือนให้เราระมัดระวัง สิ่งที่เราทำได้นะคะไพ่ใต้สำรับเนี่ยออกไพ่ภูเขาหิมาลัย ก็เป็นการ นิ่งนะคะ เป็นการนิ่ง เป็นการเฉย อยู่สงบอยู่สันโดษบ้างแล้วจะดี สิ่งที่เราทำได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่น้ำเพชรเปิดตามหลังจากไพ่ใต้สำรับ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแนะนำให้สวดมนต์ทำสมาธินะคะ เติมในเรื่องของกำลังบุญ และเราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวง ก็สำหรับวันนี้น้ำเพชรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็อย่าใจร้อนนะคะ ต้อง อดทนรอนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ทำได้ณวันนี้ที่ควรทำก็คือการสวดมนต์ทำสมาธิ บูชาเทพเจ้าบ้างแล้วจะดีแล้วจะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นสารจากเบื้องบนนะคะ น้ำเพชรก็ขอให้อุปสรรคในวันนี้นะคะ จากหนักก็ให้เป็นเบา จากเบาก็ขอให้หาย ก็ขอให้ผ่านพ้นวันนี้ ขอให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ เอาใจช่วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแจ้งน้ำเพชรได้เลยนะคะ ว่าสนใจดูดวง แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่น้ำเพชรปักตะกร้า TikTok นะคะ หรือเป็นการไลฟ์สดดูดวง หรือจะเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ น้ำเพชรก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมบุญ กันมานะคะ ก็รายได้นะคะ น้ำเพชรก็จะนำไปทำบุญที่วัดในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้น้ำเพชรรวบรวมเงินได้น้อยนะคะ เพราะว่าน้ำเพชรไม่ค่อยได้รับดูดวงส่วนตัว ก็ ถ้าว่ายอดน้อยไม่ถึง100หรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวน้ำเพชรจะยกยอดไปเป็นอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามน้ำเพชรนะคะน้ำเพชรจะกดติดตามกับทุกท่านแน่นอน
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ 971 นครสวรรค์
สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กไก่บใบไม้ 971 นครสวรรค์ กรุณาติดต่อด้านของท่านในเวลานี้ค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่